สวัสดีครับ ผมอาจารย์ เหอกู่ครับ วันนี้ก็ มาเผาทดสอบ เตาที่ใช้ ตัวหุ้มโดยเป็น ไฟเบอร์นะครับ ทนความร้อนได้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ องศา แล้วก็หุ้มด้วยแผ่นสังกะสีนะครับ อันนี้ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปครับ ไฟเริ่มคายเต็มปาก ในกระบวนการเผาทั้งหมดจะใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงครับ ตั้งแต่เริ่มจุดจนกระทั่งจบ ในวันนี้เราใช้ตัวน้ำมันเครื่องเก่านะครับ ก็ใส่ลงไป สอง ลิตรนะครับ สอง ลิตร อันนี้นะครับ ตอนนี้ขยับออกแล้วนะครับ สอง ลิตร ภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ก็จะคายแก๊สนะครับ หลังจากนั้น การคายแก๊สจากที่เป็นรูป พู่กันก็จะเปลี่ยนเป็นไฟที่เต็มปาก อันนี้เรียกว่าไฟเต็มปากแล้วนะครับ เปลวก็ขึ้นถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับ อันนี้ก็ ต้องบอกว่าอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นที่น่าพอใจครับ โดยใช้น้ำมัน หนึ่ง ชั่วโมง สอง ลิตรนะครับ บางท่านอาจจะผสมน้ำมันเบนซินหรือน้ำมัน ดีเซลเพิ่มขึ้นอีกครึ่งลิตรก็สุดแล้วแต่นะครับ แต่โดยธรรมดาแล้วก็ใช้งานได้ครับ หรือท่านจะใช้สูตร สอง ลิตร หรือ สาม ลิตรต่อน้ำมัน ดีเซลครึ่งลิตรก็ได้ครับ อันนี้เราปิดหมดแล้วนะครับ ทั้งลมทั้ง ตัวที่เป็น โบโวเป่าลมเราก็ไม่ต้องเปิดนะครับ อันนี้ปิดอยู่นะครับ อ่าลองเปิดเพื่อนๆสมาชิกดู นะครับ นะครับ เห็นนะฮะ อันนี้เราปิดอยู่นะครับ อันนี้เราเปิดแล้วนะครับ อันนี้เราเปิดนะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างกันแล้วครับ นี่เราก็ปิดนะครับ ปิดปิดซะเพื่อประหยัดพลังงาน ก็ใช้ประมาณ ถ้าคำนวณจากค่าไฟก็อยู่ประมาณสองบาทนะครับสองบาท ส่วนน้ำมันเครื่องก็ เบ็ดเสร็จแล้วสองลิตรก็ไม่เกิน สิบบาท นะครับ เติมน้ำมันด้วย ผสมกันด้วยก็สรุปแล้วก็คืออยู่ระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบ บาท อันนี้นะคายแก๊สออกแล้วนะครับ นะครับอันนี้ไฟเต็มปากนะครับ เพื่อนๆสมาชิกก็ ได้รับชมแล้วจากตัวที่จุดน้ำมันนะครับ ที่จุดเตาไร้เทียมทาน แต่แนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ต้องใช้เมทัลชีทหรือไฟเบอร์นะครับ เพื่อนๆใช้แค่สังกะสีนะครับ สังกะสีลอนคู่นะครับ เก่าๆลอนเล็กหรือลอนใหญ่ก็ได้ครับ แผ่นหนึ่งห้าหกบาทนะครับ อันนี้ก็ใช้ประมาณสองแผ่น หรือเพื่อนๆจะใช้แผ่นใหม่ก็แล้วแต่นะครับ ให้ห่างจากขอบนะครับ จากขอบถังเนี่ยประมาณสักสี่นิ้วนะครับ สี่ถึงห้านิ้ว แล้วก็ใช้ลวดเนี่ยคล้องอย่างนี้นะครับ แล้วกรอกดินให้ทั่วครับ เหมือนกันครับ ผลออกมาเหมือนกัน ทั้งระยะเวลาการเผาการคายแก๊ส การไล่แก๊ส ตอนนี้แก๊สกำลังถูกไล่ออกนะครับ แล้วก็สารน้ำมันดิน ของเราไม่ต้องกลัวห่วงครับ เพราะว่าไฟไม่ได้อยู่ข้างล่างก้นนะครับ ไม่ทะลุครับ สังเกตให้ไม่มีไฟอยู่นะครับ ท่อไม่ทะลุนะครับ เพราะว่าท่อเราใช้อย่างหนา พื้นไม่ทะลุครับ เพราะว่าการไล่ของแก๊สออกอยู่ภายในท่อครับ ไม่ต้องมีท่อเล็กครับ ไม่ต้องมีท่อเล็ก เพราะว่าแก๊สจะถูกอัดจากด้านบน ซึ่งเป็นไอน้ำอัดลงมาข้างล่าง ซึ่งจะไปตามอนูซอกซอนต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นปริมาณถ่านนะครับ ท่านนี้เห็นปอกรัดนะครับ ปอกแรกนะครับ เปิดออกมาแล้วนะครับ ตัวเนื้อถ่านจะได้อยู่ประมาณขอบแรกครับ ยุบไม่เกินขอบแรกครับ ถ้าเลี้ยงอัดดีๆก็คือครึ่งขอบเองครับนะครับ ซึ่งเราก็จะมีให้ดูไม่ว่าจะเป็นใบตอง ใบมะขาม ใบมะละกอ ใบลำไย ก็ยังออกมาเป็นใบเหมือนเดิมครับ งั้นกระบวนการนี้ใช้กระบวนการอบนะครับ ความร้อนตอนนี้อยู่ที่โดยประมาณที่ หนึ่งพันห้าสิบ องศาครับ อย่าประมาณครับ ใช้เครื่องวัดจับได้เลยครับ เพราะว่าตอนนี้เครื่องวัดก็ทะลุไปที่ เก้าร้อยสี่สิบ เก้าร้อยห้าสิบ ละนะครับ ตอนนี้ยิ่งคายปากเต็มท่อ เป็นระบบไฮคาร์บอนครับ ไฮคาร์บอนนะครับ ซึ่งมีประจุไอออนลบ แล้วก็นำกระแสไฟฟ้าได้ ที่สำคัญสามารถนำไปบริโภคนะครับ เพื่อดูดสารพิษจากร่างกายนะครับ อันนี้ก็ทดสอบกับคนไข้ที่มารับคำปรึกษาอยู่หลายรายก็ได้ผลดีครับ จากคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์สามร้อย สี่ร้อย บางคนถึงเจ็ดร้อยกว่าคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ก็ปกติครับ ซึ่งไม่ได้ใช้ยาตัวอื่นเลยนะครับ และที่สำคัญก็คือระบบการย่อยการขับถ่ายทำงานได้ดี และในคลิปนี้จะเห็นได้ว่าเป็นการทดสอบหรือทำให้หมดข้อกังขาไม่ว่ากรณีใดๆนะครับ แก้ไขปัญหาต่างๆ เพื่อนๆบางคนก็บอกว่าไม่จำเป็นหรอกครับ ใช้น้ำมันใช้เลี้ยงไฟได้ครับได้เหมือนกันครับ เพราะงั้นในหนึ่งชั่วโมงแรกเราก็เติมไม้ประมาณครึ่งท่อก่อนแล้วจุดจากปากด้านบนนะครับ จุดจากปากด้านบนให้ไหลลงไปข้างล่าง ข้างล่างเราจะไม่มีการเติมไม้หรือเติมฟืนเด็ดขาดนะครับ อันนี้คือวิธีการของเตา ไร้เทียมทานซึ่งเป็นระบบไซโคลนครับ ท่านได้ยินเสียงลมนะครับ ระบบไซโคลนท่อหกนิ้วนะครับสมบูรณ์แบบที่สุด ภายในมีหกรูครับรู ที่เจาะหกรูนั้นก็จะไขว้กันนะครับก็มียี่สิบหกมิลยี่สิบแปดมิลสามสิบมิลไขว้กันตามระบบนะครับ ก็เจาะมาเป็นไฟที่หมุนเพื่อนๆสังเกตดูว่าไฟเต็มปากปล่องเลยนะครับ นะครับก็อันนี้เรียกว่าเตา ไร้เทียมทานของอาจารย์เหอกู่ครับ ระบบไซโคลนนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ว่ากันไป เพื่อจะได้มี ผลงานใหม่ๆมาจะได้รู้ว่าท่านทั้งหลายสนใจ นะครับแล้วก็พัฒนาต่อไปด้วยกันอันนี้ที่สุดของที่สุดต่อไปจะเป็นถังนอนครับ ถังนอนประมาณหกลูกครับนอนยาวหกลูกเลยครับ ยาวไปหกลูกเลย แล้วก็จุดไฟโดยใช้ระบบข้องอนะครับ ก็ไม้ก็คือสามารถใส่ได้ยาวๆเลยครับทั้งต้นทั้งยูคาเป็นต้นไม้ไผ่เป็นลำเล่นกันแบบนั้นเลยนะครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าผมเป็นคนขี้เกียจนะครับ ตอนนี้ก็ เตรียมตัวที่จะลงอีกยี่สิบถังเป็นของส่วนตัวแล้วนะครับ เพราะว่าก็จะได้ ถังละสองถึงสามร้อยบาท ก็แบ่งๆกันไปครับก็เอาสัก ร้อยห้าสิบก็พอนะครับสักยี่สิบถังต่อวัน ก็เพื่อนๆสนใจก็ว่ากันไปนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ครับอาจารย์เหอกู ครับสวัสดีครับ